เรื่องของมหันตภัยน้ำท่วมนะครับ ที่ภาคใต้ของเรานะ สงขลาหาดใหญ่นะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตหนักมากในรอบ สามร้อย ปีนะ อย่างที่หลายๆคนได้ ประสบนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ ชาวสงขลานะ ให้ผ่านพ้นไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิกู้ภัยหรือ คนที่มีหัวจิตหัวใจที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ที่เดือดร้อนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอเค วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องการเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภัยพิบัตินะครับ อุทกภัย น้ำท่วม ไฟไหม้ ดินถล่มแผ่นดินไหวนะครับ หรือภัยสงครามนะ เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นครับ เพราะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยภัยต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นทุกปีและดูเหมือนมีแนวโน้มที่จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะ และสิ่งสำคัญเราต้องรักษาตัวเราเองและครอบครัวของเรานะครับ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติเหล่านั้นนะครับ สิ่งเดียวที่เราจะอยู่รอดได้ก็คือการเตรียมพร้อมรับมือนะครับ อย่างแรกครับที่เราต้องเตรียมนะครับในเรื่องของอาหารนะครับ อาหารเนี่ยโดยทั่วไปก็ควรจะเตรียมเป็นพวกอาหารแห้ง หรืออันนี้ผมแนะนำครับจะเป็นในตัวของอาหาร แห้งนะ เป็นนี้จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เป็นอาหารเรียกว่า อี เอ็ม อาร์ นะครับ ของอันนี้ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งเก็บได้นานนะ ตัวนี้เก็บได้ สี่ ปีนะครับ มีรสชาตินะ ถ้าเกิดใครได้กินแล้วก็เหมือนคล้ายๆขนมตุ๊บตับนะ จะอร่อยอยู่กินได้ เก็บได้นานให้พลังงานสูงนะครับ น้ำหนักเบานะ แนะนำเลยตัวนี้โดอ่า หนึ่งในนี้มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งกินได้ มันให้พลังงานสูงมากนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย อยู่รอด สาม วันก็ควรจะมี อ่า ตุนพอตัวเราและก็ครอบครัวนะครับ แต่ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนวันนี้ ยี่สิบหก แล้ว กว่า ห้า วันครับ บางครอบครัวบางคนนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ผมว่าอาจจะต้องเตรียมมากกว่า เจ็ดสิบสอง นะ อาจจะต้องเป็น เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วันเลยนะ เพราะว่าเจอการรับมือของการช่วยเหลือของภาครัฐเนี่ย ล่าช้ามากนะครับ อาจจะไปไม่ถึงนะ อย่างน้อยเราต้องเตรียมพร้อมตัวเราเองนะ เพื่อให้อ่าหน่วยงานนะครับ หรือกู้ภัยที่จะไปช่วยเราได้ นะครับ มีหลายแบบครับ ตัวนี้ ตัวนี้ในอ่า ออนไลน์นะครับ ก็มีขายกันนะ มีจะมีสองแบบ อันนี้จะเก็บได้ประมาณปีหนึ่ง ราคาจะถูกกว่านะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ มีเรื่องอาหารแล้วก็คือเป็นเรื่องต่อมาก็คือเป็นเรื่องของน้ำครับ น้ำดื่มน้ำสะอาดนะ โดยทั่วไปคนเราเนี่ยจะกินน้ำประมาณวันละสองลิตรนะครับ ถ้าอยู่ให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือสามวันนะ ก็ต้องมีน้ำอย่างน้อยหกลิตร อันนี้ขวด หนึ่งจุดห้า ก็ต้องมีน้ำอย่างต่ำสี่ขวด แต่ถ้าเกิดมีระยะเวลาที่มากกว่านั้นล่ะ เราจะไปเอาน้ำจากที่ไหนครับ น้ำท่วม ที่หาดใหญ่ น้ำเขียวๆน้ำแบบมาอย่างนั้นนะถามว่าเราไปกินได้ไหมกินไม่ได้ครับอันตรายมากสิ่งเดียวที่ทำให้น้ำตัวนั้นสะอาดพอกินได้ก็คือการต้มหรือทำให้ร้อนนะครับเป็นการฆ่าเชื้อแต่ในสถานการณ์แบบนี้บางทีการต้มหรือการใช้ความร้อนอาจจะไม่สามารถทำได้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอให้ติดกระเป๋าไว้เลยนะครับนั่นก็คือตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำครับเป็นเครื่องกรองน้ำแบบพกพาซึ่งสามารถกรองน้ำสะอาดได้นะครับมีความสามารถในการฆ่าเชื้อนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องมีเลยนะครับในเรื่องของยาสามัญประจำบ้านครับนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยาพาราแก้ปวดแอลกอฮอล์นะหรือจะเป็นผ้าก๊อซยาแก้ท้องร่วงเกลือแร่นะครับยาแดงอะไรพวกนี้นะควรมีติดกระเป๋าไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีอุบัติเหตุหรือมีการเจ็บไข้ได้ป่วยที่จำเป็นจะต้องใช้ยาเหล่านี้นะครับก็เก็บรวมไว้นะครับเฉพาะที่จำเป็นนะในกระเป๋าตัวนี้อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากให้เตรียมไว้นะครับนั่นก็คือผ้าห่มฉุกเฉินนะครับน้ำหนักเบามากนะครับเป็นตัวคล้ายๆฟอยล์นะตัวนี้ราคาราคาไม่แพงนะไม่ถึงยี่สิบบาทก็ซื้อได้นะตัวนี้นะครับให้ความอบอุ่นน้ำหนักเบานะเผื่อบางทีอากาศหนาวๆนะครับเสื้อผ้าเปียกนู่นนี่นั่นหาอะไรห่มไม่ได้ตัวนี้นะครับผ้าห่มฉุกเฉินตัวนี้ช่วยได้นะครับทำให้อบอุ่นร่างกายอบอุ่นนะได้และอีกตัวหนึ่งครับที่อยากให้มีไว้นั่นก็คือในเรื่องของแสงสว่างนะครับจะเป็นตัวไฟฉายครับแนะนำเป็นตัวที่ใส่ถ่านแบบธรรมดานะเพราะว่าบางทีเป็นตัวชาร์จไฟเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปหาแหล่งพลังงานได้นะอาจจะต้องใช้ถ่านมาเป็นตัวธรรมดาเป็นอนาล็อกอนาล็อกอย่างนี้นะครับที่สามารถเนี่ยจะอ่าส่องสว่างในเวลากลางคืนหรือใช้ในการขอความช่วยเหลือได้นะตัวนี้ก็ตัวนี้ก็แนะนำว่าให้มีติดไว้และอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะมีครับนี่ครับนกหวีดครับนกหวีดเนี่ยสามารถส่งเสียงได้ถึงหนึ่งร้อยเดซิเบลครับไม่ต้องไปยิงปืนนู่นนี่นั่นครับให้คนอื่นเขาตกใจให้กู้ภัยเขาตกใจครับถ้าอยากถ้าต้องการความช่วยเหลืออยากให้คนรู้ว่าเราอยู่ไหนใช้แค่นี้ครับนกหวีดครับง่ายๆครับเป่าไปเลยดังๆนะครับคนเขารู้ครับกู้ภัยรู้จะได้ไปช่วยได้นะครับก็จะมีที่ควรติดมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของมีดนะครับก็เป็นมีดพับทั่วไปครับก็ราคาไม่แพงอันนี้เป็นมีดพับใช้ในการตัดแต่งหรือว่าใช้ในการป้องกันตัวหรือใช้ในจิปาถะต่างๆนะครับก็เป็นตัวนี้อีกอันนึงอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของหลายๆคนนะครับจะเป็น Leatherman นะครับเป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์นะทำเป็นคีมก็ได้นะครับเป็นไขควงเป็นมีดเป็นตะไบอะไรพวกนี้เป็นเลื่อยนะก็มีนะในตัวนี้นะครับลองไป search ดูนะครับเตรียมไว้นะครับอุปกรณ์เหล่านี้และอีกอย่างหนึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่ควรมีเลยนะครับมีอยู่เมื่อนานมาแล้วนะก็ลุงตู่ของเราบอกว่าถ้าเกิดเกิดเหตุภัยพิบัติเนี่ยควรจะเตรียมวิทยุทรานซิสเตอร์ไว้เพราะเป็นช่องทางการสื่อสารเดียวที่ประชาชนจะสามารถรับข่าวสารจากภาครัฐได้เดี๋ยวเราลองมาเปิดดู
พันปีหลวงที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนะคะโดยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
โอเค นะ สามารถ เปิดได้นะครับตัวนี้
ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
โอเค ซึ่งวิทยุตัวนี้มันดียังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟบ้านธรรมดาครับ แต่สามารถที่จะเป็นใช้เป็นตัวโซลาร์เซลล์ได้ หรือถ้าไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดไม่มีแสงสว่างเนี่ย สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้ครับ มือหมุนนะครับ ปั่นไดนาโมครับ ให้พลังงานและก็สามารถที่จะเป็นอ่าเครื่องมือที่เราทราบข่าวสารจากภาครัฐได้ว่าเอ้ยภาครัฐเนี่ยจัดหน่วยกู้ภัยจัดอ่าจุดรวมพลจุดที่จะให้ความช่วยเหลืออยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะสามารถใช้อ่าวิทยุตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงหลักร้อยนะ และนี่ก็เป็นเครื่องมือนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะ บางคนอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ลองดูว่าอันไหนที่จำเป็นกับเราแต่ผมมองว่าพื้นฐานเบื้องต้นที่ต้องมีเลยนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณเหล่านี้นะครับ และที่สำคัญครับ สิ่งที่เราต้องมีอย่างหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่องของกระเป๋านะครับ ไม่ควรจะเป็นใบที่ใหญ่เกินไป ควรจะมีขนาดที่พอเหมาะพอดีนะครับ ในการที่จะเคลื่อนย้ายได้ อย่างใบเนี้ยก็คือใบใบเล็กๆนะครับ สามารถที่จะจุของได้หมดเลย อันนี้เดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปดู โอเคเนี่ยเราก็จะได้เป็น emergency bag นะครับ เป็นใบนี้นะครับ ใบเล็กๆ อยู่ข้างเตียง อยู่หลังรถติดตัวไว้ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาสะพายเป้ใบนี้ไปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ